ฮาริรูน่า
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบางกอกจะบอกให้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องรู้ไว้ส่วนผู้ชายก็ต้องรู้นะ จะได้รู้อารมณ์ของผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ถามพี่ชมพู่ดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรแบบเกี่ยวกับหญิงหญิงบ้าง
โอ้เรื่องของผู้หญิงมันมีจุกจิกมากมาย ของชมพู่ที่มีปัญหานะ
อืม
ก็มีเรื่องของความขี้งกนะ
อ่ะฮะ
ขี้หึง
โอ้ย
แล้วก็ทำงานหนัก
ไม่ใช่แบบนั้นสิ
อะไรอะ
คนละปัญหาปัญหาภายในอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาภายในก็ทะเลาะกับผัวบ่อย
เฮ้ยภายในร่างกาย
อ๋อภายในร่างกายอ๋อนี่ไงทุกๆเดือนเราจะเป็นมนุษย์ประจำเดือนกันไง
เออ อ๋อ
หลายคนเป็นเพื่อนเป็นบางบางคนนะไปทำงานไม่ได้เลยนะนอนปวดท้องอะเออ
จริงเหรอ ปวดท้องประจำเดือนแบบนี้
ใช่
งั้นวันนี้นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่ใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือน ปวดท้องประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ต้องมาปรึกษาท่านนี้เลยนะคะ ซึ่งขอต้อนรับเลยละกันนะคะสำหรับแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสหัวหน้าศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
เรียก
สวัสดี
หมอ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอดิว
ค่ะ
คุณหมอดิว
ค่ะค่ะ
อืม เล่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดประจำเดือนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ การปวดท้องประจำเดือน ร่วมกับการปวดศีรษะไมเกรน หรือว่าอารมณ์แปรปรวนเนี่ยจริงๆเป็นกลุ่มอาการก่อนที่จะมีประจำเดือน
ค่ะ
นะคะหรือที่เราเรียกว่า
อืม
พี เอ็ม เอส พี เอ็ม เอส ก็คือ Premenstrual Syndrome
อืม
นะคะ ซึ่งมักจะมีอาการก่อนที่จะมีประจำเดือนอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
อืม
แล้วอาการต่างๆเหล่านี้ก็จะหายไปหลังจากมีประจำเดือน สองถึงสาม วัน
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่ง พี เอ็ม เอส เนี่ยจะแบ่งกลุ่มอาการเป็น สอง ระบบ ก็คือทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจ
ค่ะ
ค่ะ
ทางร่างกายก็อย่างที่พี่ชมพู่ได้บอกไปว่ามีปวดท้องประจำเดือนใช่ไหมคะ
อืม
อืม
มีปวดศีรษะ
ค่ะ
บางคนนอนไม่หลับ บางคนนอนมากเกินไป
อา
บางคนเริ่มมีตัวบวมคัดตึงแน่นหน้าอกนะคะหรือว่ามีความอยากอาหารมากขึ้น
อ๋อ โอ้จริง
อยากแบบคาร์โบไฮเดรต
อืม
แป้งน้ำตาล ชานม อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆช่วงท้องจะกินเก่ง เอ๊ยไม่ใช่ ช่วงเป็นประจำเดือนจะกินเก่งมากนี่ฉันจะท้องอีกแล้วเหรอ
เออช่วงประจำเดือน เออๆอารมณ์มันใกล้ๆกันน่ะ <laughs>
อาใช่ค่ะอันนี้คืออาการทางด้านร่างกายนะคะ
ค่ะ
ส่วนอาการทางด้านจิตใจก็จะเริ่มมีแบบขี้โมโหและ
อา
ขี้หงุดหงิด
อืม
ค่ะ
อารมณ์แปรปรวน เครียดวิตกกังวลนะคะ ซึ่งถ้า พี เอ็ม เอส เนี่ยเป็นรุนแรงมากขึ้น สามารถพัฒนาไปเป็น พี เอ็ม ดี ดี ได้
คืออะไรคะ
พีเอ็มดีดี
พีเอ็มดี ดี คือ Premenstrual Dysphoric นะคะ Disorder
โอ้โฮค่ะ
มันคือกลุ่มอาการ พี เอ็ม เอส เนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าจะมีความรุนแรงทางด้านอารมณ์และจิตใจมากกว่า
อ๋อ ก็คือคนที่เป็นหนักๆ
อ๋อ
อย่างเช่นแบบนอนคุดคู้ ไปทำอะไรไม่ได้เลย หรือว่าอารมณ์เหวี่ยง
เหวี่ยงไง
อ่าถูกต้องนอกจากอาการทางด้านร่างกายอย่างที่บอกว่ามันจะเอฟเฟกต์ส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจมาก
มากๆใช่ไหมคะ
คือ
เนี่ย
คนที่เป็น พี เอ็ม ดี ดี จะมีอาการไม่เครียดธรรมดาแล้ว
ค่ะ
แต่จะซึมเศร้า
เครียด โอ
โอ้
อ่า
เครียดหนักเลย
ถูกต้องค่ะ เครียดหนักซึมเศร้า เริ่มมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่า
โอ
อื
คิดอยากที่จะทำร้ายตัวเอง
ม
อ้อ
หรือว่าทำร้ายผู้คนรอบข้างได้ค่ะ
เนี่ย ๆ ๆ คือแค่เรื่องของประจำเดือนอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเนี่ยฟังแบบนี้แฟรี่รู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้ามนะเพราะมันไปไกลได้ถึงแบบเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าไปถึงการฆ่าตัวตายได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะอย่างนี้ในกรณีคนที่มาไม่ปกติอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะมามั่งไม่มามั่งอย่างนี้เขามีผลอะไรกับร่างกายอะคะ
ก็จริงๆต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุที่เกิดจากอารมณ์หรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติจริงๆแล้วมันเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนเพศหญิง
อืม
อืม
ซึ่งก็คือเอสโตรเจนและก็โปรเจสเตอโรนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงก่อนมีรอบเดือน
อืม
อ๋อ
ร่วมกันกับมีสารที่ชื่อว่าซีโรโทนิน ซีโรโทนินเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่เกี่ยวกับความสุขในร่างกายเรามันลดลงในช่วงก่อนมีประจำเดือน
อ๋
อ๋
ส่งผลให้
อ
อ
เกิดอาการต่างๆทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างที่หมอบอกไป
ค่ะ
แสดงว่าแต่ละคนก็จะมีอาการไม่เหมือนกันก็ต้องปรึกษากันต่อไปตรวจลึกๆไปแต่ละคนนะนะเอาอย่างนี้เอาเบื้องต้นละกันอยากรู้ว่าการบรรเทาการปวดประจำเดือนเนี่ยมันจะทำได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ
คนเป็นเยอะสุดคือปวดประจำเดือนเลยค่ะ
อ่าใช่
คือจริงๆแล้วพอสาเหตุมันคือความผิดปกติของฮอร์โมนถูกไหมคะ ถ้าการที่จะทำให้อาการต่างๆเหล่านี้มันหายไป ก็คือต้องปรับวิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์เพื่อให้ฮอร์โมนเราหลั่งออกมาอย่างปกติและมี
อืม
ค่ะ
คุณภาพ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งสำคัญเลยก็คือการนอน เราต้องนอนอย่างมีคุณภาพนะคะ
นอนหลับ อืม
เข้านอนก่อนห้าทุ่ม
อ
นอนืให้ได้อย่างน้อย
ม
หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อที่จะทำให้ฮอร์โมนเราหลั่งออกมาอย่างปกติ
ค่ะ อา
นะคะ
ค่ะ
ข้อสอง การทานในช่วงมีรอบเดือนหรือจริงๆแล้วในทุกๆช่วงของชีวิตนั่นแหละ
ค่ะ
ควรที่จะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ที่กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนได้นะคะ
อืม
เน้นไปที่ผักผลไม้ไม่หวาน โปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนจากพืช
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ข้อที่สามคือการออกกำลังกาย
ค่ะ
การออกกำลังกายนอกเหนือจากช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนได้แล้วเนี่ย มันจะช่วยในการสร้างสารความสุขหรือเอนโดรฟิน ทำให้บรรเทาอาการทางใจอย่างที่หมอบอกไปได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ข้อสี่คือจัดการกับความเครียด
ค่ะ
พยายามหากิจกรรมที่มีความสุขทำเพื่อช่วยในการหลั่งฮอร์โมนความสุขนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเลยพยายามหลีกเลี่ยงเอสโตรเจนแปลกปลอม
อย่างเช่น
เอสโตรเจนแปลกปลอมอย่างเช่น พาราเบนจากเครื่องสำอางต่าง
อ๋
อืม
ๆ ฟีนอลจากพลาสติก
อ ค่ะ
นะคะ หรือกลุ่มไฮโดรคาร์บอนจากการเผาผลาญเผาไหม้เชื้อเพลิง การสูบบุหรี่
ค่ะอย่างนี้เรื่อง
อืม
นะคะ
อาหารที่เราจะเลือกเสริมเข้าไปมีไหมคะ
อ่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ การเลือกอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของฟาร์มากาบา
ค่ะ
จมูกถั่วเหลืองนะคะ
อืม
ผงดอกคาโมไมล์ วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยล้วนแล้วแต่มีงานวิจัยที่รองรับว่าช่วยลดอาการของ พี เอ็ม เอส และ พี เอ็ม ดี ดี ได้ค่ะ
ก็คืออาการเป็นประจำเดือนนั่นเองอะนะการปวดนะนะ
โอ้ น่า
ใช่ค่ะ
อืม นี่แหละค่ะ วันนี้ก็เลยทางด้านของแฟรี่นะ มีผลิตภัณฑ์ค่ะ เสริมอาหารที่ผ่านเกณฑ์การผลิตนะคะ มาตรฐานแบบ จี เอ็ม พี นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำกันด้วยนะคะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนประกอบขั้นต้นอย่างที่คุณหมอแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้า หรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ ที่ Facebook ไฮลาลูน่านะคะ underscore Thailand หรือว่า ไลน์ at ไฮลาลูน่าค่ะ
ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอดิวนะคะ ที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้อยู่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ค่
เดือน
ะ
ะ
ละหนึ่งครั้ง
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมเป็นอะไรที่กลุ้มใจมากๆ แล้วบางทีคุณผู้ชายก็ไม่ค่อยเข้าใจเรา อย่างนี้ไลน์ไปปรึกษาหรือว่าเข้า
ใช่
Facebook ไปปรึกษาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอบคุณเสื้อสวยๆด้วยนะคะ จากวิลาค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ